ท่านผู้ชมครับในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจะมีการหารือกันในเรื่องของการช่วยเมียนมาฟื้นฟูหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวพร้อมนำร่องกระบวนการสันติภาพส่วนสุดยอดผู้นำอาเซียนวันพรุ่งนี้ครับที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเข้าร่วมนั้นก็จะมีการหารือถึงสถานการณ์ระหว่างประเทศและภูมิภาคท่ามกลางความผกผันของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกครับ นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมอาเซียนซัมมิตครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเพื่อเตรียมการประชุมระดับผู้นำที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ 26 พฤษภาคม ภายใต้แนวคิดการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืน Inclusivity and Sustainability ซึ่งมีวาระสำคัญก็คือการเสริมสร้างประชาคมอาเซียน ความร่วมมือกับประเทศหุ้นส่วน ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ และการรับติมอร์เลสเต้เข้าเป็นสมาชิกอาเซียนด้วย ทั้งนี้ในที่ประชุมยังได้มีการหารือถึงการให้ความช่วยเหลือเมียนมาอย่างเร่งด่วนในช่วงฟื้นฟูหลังแผ่นดินไหว โดยเสนอให้มีการจัดตั้งกลไกประสานงานที่มีศูนย์ AHA Center ของอาเซียน เป็นผู้ประสานงานหลักร่วมกับเมียนมาช่วยเหลือพร้อมกันนี้ก็มีการสร้างสันติในเมียนมาด้วย มุ่งเปลี่ยนทัศนคติลบเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงหาทางออกให้กับเมียนมา แม้ว่าจะต้องใช้เวลาแต่ก็ต้องให้เมียนมาเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ 26 พฤษภาคม นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก็มีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 46 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ภายใต้แนวคิดหลักตามที่ว่าไปนะครับก็คือการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืนระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมนี้ โดยนายกรัฐมนตรีจะร่วมกับผู้นำอาเซียนกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนอาเซียนตลอดปี 2568 รวมถึงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศและในภูมิภาคที่มีผลกระทบต่อภูมิภาคของเรา รวมถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจท่ามกลางความผันผวนของโลกครับ